ปวดเข่ามากแล้วก็ไปหาหมอหมอบอกว่าให้ลดหน่อยคุณป้าลดหน่อยแล้วหมอก็ว่ามาตลอดจนอายหมอ มันลดไม่ลงค่ะ โดยเฉพาะหน้านี้หน้าทุเรียนเพราะว่าทุเรียนมั่งสงสัยเลยต้องพึ่งคุณหมอ ที่มาพึ่งคุณหมอในการลดน้ำหนักก็เพราะลดเองไม่ได้แล้วก็เรื่องสุขภาพล้วนๆเลยค่ะล้วนๆเลยค่ะซึ่งคุณหมอเนี่ยก็จะช่วยในการลดน้ำหนักแต่ไม่ได้ดูดไขมันเพราะว่าเขาบอกว่าดูดแล้วน้ำหนักไม่ลดเดี๋ยวเวลาไปเจอคุณหมอที่โรงพยาบาลก็จะว่าอีกว่าคุณป้าผมบอกกี่ครั้งแล้ว ว่าน้ำหนักมันขึ้นแล้วก็ปวดเข่าลดน้ำหนักหน่อย หมอน่ารักมากดูแลดี take care ดีค่ะพี่ไม่เลือกคลินิกที่พี่เลือกคือพี่เลือกโรงพยาบาลเพราะว่าน่าจะดีกว่าแล้วก็ดูความสะอาดสะอ้านดูการบริการน้องๆก็น่ารักทุกคนถ้าลดน้ำหนักให้ปลอดภัยนะคะ1ต้องเลือกโรงพยาบาลโดยเฉพาะ KMB ค่ะ